สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมมีนะครับเป็นพระไซเล็กนะครับเนาะ เป็นพระรัตนะนะครับ เนื้อสำริด องค์นี้มีขนาดหน้าตัก1 นิ้วนะครับ เนาะก็เป็นพระยุครัตนะนะครับ สมัยรัชกาลที่3ที่4นะครับ เดี๋ยว ผมอยาก จะมาแนะนำนะครับวิธีเนาะเพราะว่าเห็นเล็กๆแบบนี้นะครับ ไปเดินสนามพระก็ เจอของเก๊นะครับ วันนี้ก็มาแนะนำกันนะครับคร่าวๆนะครับ อันดับแรกนะครับหยิบขึ้นมาเนาะเราก็สังเกตนะครับพระรัตนะเป็นพระหล่อนะครับ เราก็หยิบขึ้นมาเนาะมักจะปรากฏนะครับรอยนะครับ ช่อชนวนนะครับเนี่ย แบบนี้นะครับ แล้วก็ดินนะครับดินเนาะ ดินก็จะเป็นดิน ยุคนี้นะครับ เป็นดิน ลักษณะทรายๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็จำดินนะ ดินตรงยุคเนาะ แล้วก็เป็นพระหล่อนะครับ วิธีนะครับก็สังเกตเนาะ พระอาจจะมีบล็อกนะครับ เป็นหุ่นเทียนนะครับ เป็นเฉพาะองค์พระนะครับตรงเนี้ย เฉพาะองค์พระไม่ใช่ทรงไม่ใช่ ทรงเครื่องอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ แล้วก็ เขานำ เครื่องนะครับมาติดนะครับ ติดบนหุ่นที่เป็นพระเปล่าๆนะครับ ติดนะครับเนี่ยครับติด ข้างล่างก็ติดนะครับเนี่ยทำให้เกิดสองขอบอย่างนี้นะครับ ติด แปะลงไปนะครับ แล้วก็ เป็นหุ่นเทียนนะครับ แล้วก็ สำลอกหุ่นเทียนออกแล้วก็เทหล่อนะครับ ก็จะเกิดการชนวนวิธีก็คือเราต้องสังเกตนะครับ ว่าเป็นพระ หล่อเนาะของเก๊เขาจะไม่ค่อยอย่างเงี้ย อันนี้ดูลักษณะถ้าเราเอียงๆดูนะครับ เป็นลักษณะของการแปะนะครับ นี่ครับ แล้วก็พระต้องมีค่าความเก่านะครับเห็นไหมครับ เนี่ยแปะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับ บางองค์ก็ลงรักนะครับ แล้วก็ จะมีเป็นเนื้อสำริดแล้วก็มีเนื้อตะกั่วนะครับ ซึ่งก็ผมคิดว่าเนื้อตะกั่วอาจจะเป็นยุคหลังๆ หรืออาจจะสร้างพร้อมกันนะครับ แต่ก็จะมีเนื้อสำริดนะครับ แล้วก็เนื้อตะกั่ว นี่ ดูสินนะครับ จริงๆองค์นี้ครับ ปั้นนะครับ ดูนะครับ เขาอาจจะจับเอียงอย่างเงี้ยนะครับ คนทำนะครับ ตอนปั้นหุ่นเทียนนะเนาะ แล้วก็ เนี่ยครับ ใช้หน้าตาอาจจะไม่ลึกนะครับ องค์นี้ เขาก็ แปะลงไปอย่างนี้ให้ขึ้นหน้านะครับ ก็ทำให้เป็นพระที่ ดูง่ายขึ้นนะครับ มีการทำหน้าทำตานะครับ นี่ อันนี้ก็ ดูง่ายๆนะครับ เป็นพระรัตนะองค์เล็กแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ แบบนี้ก็หลักร้อยปลายๆหลัก พันต้นๆนะครับ ถ้ามีทองเนาะ แต่ก็แนะนำกันนะครับว่ามีของเก๊นะครับ ก็อยากให้ดูของแท้หรือว่าไปเดิน ดูของเก๊ก็จะพอแยกได้นะครับ ว่าของเก๊ยังไงก็คือของเก๊สินอาจจะไม่ ค่อยสวยอย่างเงี้ยนะครับ จะดูชะลูชะลูตาเนาะ ต่อมาก็ แนะนำนะครับมาเป็นหลวงพ่อโตนะครับ ปู่วัดบางกระทิงเนาะ องค์นี้ผมเพิ่งได้มานะครับ ยังไม่ได้ส่องเลยนะครับ องค์นี้ก็เป็นพระนะครับที่ ใช้งานมานะครับ แล้วก็อาจจะเลี่ยมนะครับ เลี่ยมอย่างเงี้ย เลี่ยมโบราณเนาะ จะเปิดหน้าบริเวณนี้นะครับ นี่ ก็ทำให้เนื้อจัดนะครับ หลวงพ่อโตก็ดูง่ายๆนะครับผมซูมให้ดูเนาะ หยิบขึ้นมาก็ดูพิมพ์มานะครับจำพิมพ์ให้แม่นนะครับ นี่ ครับดูซอกตรงนี้ต้องลึกๆนะครับเนี่ย ซอกตรงนี้ต้องลึกๆเนี่ยพลิกซ้ายก็มักจะมีรอยขูดนี่ครับรอยขูดของพิมพ์มานะครับเนี่ย ของเก๊ก็มีนะครับ แต่ไม่ จะไม่ค่อยแบบนี้ครับดูนะครับเนี่ย แคปไว้ดูก็ได้นะครับ ว่ารอยเส้นนะอย่างเงี้ย2 3อย่างเงี้ย1 2แต่ของเก๊ก็มีนะครับ อันนี้เป็นองค์ประกอบเนาะว่าจะมีส่วนมากนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์มารวิชัยเนาะ <coughs> ด้านซ้ายเนี่ยจะมีเยอะกว่านะครับเนี่ย ด้านขวาเขามาก็ติดนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยจะติดเยอะเท่าไหร่ นี่นะครับ ดูง่ายๆเนาะ ตรงนี้ก็เป็นมือนะครับถึงนี้ นี้ก็มือถึงตรงนี้นะครับ ส่วนสองเส้นตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นประคตนะครับ ประคตรัดเอวเนาะไม่ใช่นิ้วมือนะครับ อย่างที่เข้าใจกันเนาะเป็นประคตนะครับ พลิกขึ้นมาเนาะดูสังคตินะครับ ชิดๆสังคติชิดๆอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยดูร่องดูมีร่องอย่างเงี้ย ครับ เนี่ยครับ นะดูง่ายนะครับ พลิกหลังเข้ามาเนาะนี่ ก็เป็นพระที่งัดนะครับ แล้วก็มีหลังปาด นี่ก็เป็นคูด เนี่ยครับ เป็นพระให้ดูง่ายเนาะ จริงๆองค์นี้ผมสังเกตนะครับ จริงๆก็เป็นพระที่น่าจะล้างนะครับเอาคราบออกนะครับ ก็ แนะนำนะครับการดูนะครับหลวงพ่อโตกัน ประมาณนี้เนาะ ก็เป็นพระที่ดูไม่ยากนะครับแต่ของเก๊ก็มีเยอะเนาะเน้นหาเช่าดูง่ายไว้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากครับพี่ๆที่รับชมนะ หากสนใจ อยากเช่าบูชาองค์ไหนก็ แอดไลน์มาคุยกับผมได้นะครับ ตรงนี้ก็ประมาณหลักร้อยนะครับวันนี้ก็ประมาณหลักพันนะครับพัน ต้นๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ